วันที่ 1 สิงหาคม 2567 บริษัท น้ำตาลไทยอุดรธานี จำกัด นำโดย นายผดุงศักดิ์ ชัยรุ่งเรืองศิลป์ รองผู้อำนวยการสายงานโรงงาน ร่วมกับ นายจรูญ บุหิรัญ นายอำเภอบ้านผือ นายประเสริฐ ชานิคม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวคู และนายธวัชชัย ทองทิพย์ นายกเทศมนตรีตำบลคำบง จัดโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ในเขตพื้นที่ตำบลคำบง รวมทั้งสิ้นจำนวน 28 ราย ทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจาก
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองหัวคู
ผู้นำชุมชน อสม.ร่วมออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศความประทับใจส่วนหนึ่งที่อยากจะส่งมอบไปยังท่านผู้ชมค่ะ และทางโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกท่าน สุขภาพจิตและสุขภาพกายแข็งแรงขึ้นไวๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ